โดนไม่โดนไม่รู้อุ้ยอุ้ยดิ้นครับพี่น้องดิ้น
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
โดน
โดนหรือเปล่าไม่รู้วันนี้เราพาพี่น้องมาเดินยิงปลาครับ วันนี้พาพี่น้องมาเดินยิงปลากับหมายแบบ นี้แหละแบบนี้แหละไม่รู้มีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็วันนั้นมาหาขับรถหาหญ้าก็เลยมาเห็นบ่อเขา ก็เลยมาลองดูพี่น้อง วันนี้นะครับช่องออกล่าหากินของเรานะครับพาพี่น้องมาเดินหาปลาอย่างเป็นทางการหรือเปล่าไม่รู้นะฮะวันนี้พาเจ้าตัวนี้มาพี่น้อง พาเจ้ามือสอดตัวนี้มานะฮะจะได้แต้มหรือเปล่าอันนี้เราบอกไม่ได้นะครับ ก็เลยนานพี่น้องห่างหายจากการทำคลิปไปนานมากติดธุระครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่พี่น้องอย่าลืมเลยนะฮะกดติดตามเอาไว้กดติดตามเอาไว้แล้วเราจะพาไปลุ้นกันว่าเราจะไปหาตัวอะไรเรามีอะไรให้ตื่นเต้นกันตลอดพี่น้องมีของให้ดูกันเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นหนู โอ้หลายอย่างพี่น้องดำยิงอะไรเราก็พากันทำไปทั่วฮะ อย่าลืมกดติดตามเพราะว่าช่องของเราขึ้นมาแล้วมันก็จะกระโดดหายไปยิ่งกดติดตามเอาไว้เราก็จะมีอะไรให้ดูกันเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราวันนี้นะฮะก็ยังว่านะนี่หมายแบบนี้เลยที่เราจะพาพี่น้องมาเดินยิงกัน แล้วกลางวันเราไม่มีเวลาพี่น้องก็เลยต้องมายิงกันกลางคืนนะครับไปเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องออกเดินทางกันเลยแล้วกัน
ปลานิลครับ โดนไม่โดนไม่รู้อุ้ยอุ้ยดิ้นครับพี่น้องดิ้น
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว
ดิ้นแล้วครับพี่น้องดูโอ้โหพี่น้อง
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไซส์ไม่ใหญ่โอ้ไซส์สวยอยู่
นี่
หากินกลางคืนครับ
ตัวผู้หางแดงครับพี่น้อง วันนี้
แต้ม
ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ยโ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 ย โยโยโย ยิงกลางคืนแล้วครับกลางวันหาที่ยิงไม่มีครับ ต้องหากินกลางคืนก่อนช่วงนี้
ปลานิลเยอะเหมือนกันนะบ่อนี้
เดี๋ยวไปหาที่ใส่นี่ครับใส่สวยๆประมาณ4 นิ้วพี่น้อง
ไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ หลังพอทอด
ครับผม ก็พอได้กินพี่น้อง เดี๋ยวไปเดินดูต่อพี่น้องเดี๋ยวเดินดูต่อก่อน มีตัวหรือเปล่า
เดี๋ยวมีตัวเดี๋ยวถ่ายใหม่เนาะ
ครับผม ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
อ๋อโดนครับพี่น้องโอ้ดินอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เด
โอ้ไม่ใหญ่พี่น้อง
้อไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แต่ก็
ตัวน้อยๆนี่อีกหนึ่งเต็มครับ
เท่ากันเท่ากัน หนึ่งแต้มไปเนาะ
เดินยิงกันกลางคืนเลยช่วงนี้
ผู้บ่าวบ่หล่อแต่หากิน ประมาณ
นี่ครับ โอ้ย
แต้มที่สองไม่ใหญ่นะ
เกือบผิดเหมือนกันพี่น้องอยู่ลึกอยู่ลึก
พอได้อยู่พอได้อ้าวใส่มาพาน
นี่ครับอุปกรณ์ใส่วันนี้ไม่มีพี่น้องมาเก็บกิ่งไม้เอาหน้างาน
โอ้ มาแบบ ไม่ได้
มาดูเฉยๆครับพอมีหรือเปล่า
มาดูเนาะไม่ได้ตั้งใจ
เอ้ยได้
จะมาเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะสองแต้มพี่น้อง
ไปเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยพี่น้อง
สองแต้มแล้ว เดี๋ยวรอลุ้น ผ่านขึ้นยางเอายางเส้นเดียวด้วย
หาตัวไม่น่าแทง
ไม่เน้นปลาใหญ่เนาะ
งั้นยางปลาทั่วๆไปครับพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวถ้ามีไปลุ้นกันครับปลาหมอ
หาที่ยืนไม่ได้พี่น้อง
อุ้ยจะไปแล้วจะไปแล้ว
แคบมาก โอ้ไปแล้วพี่น้อง หาที่ยืนยิงไม่ได้เลยมันแคบมาก
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ไม่โดนแล้วมันลึกมันลึกโพด
ไม่น่าจะโดนหรอกเพราะมันลงลึกแล้วไปจับก่อน
มันลงลึกมาก
โอ้ไม่โดนพี่น้อง มัวแต่หาฉาก
ปลาหมอปลาหมอหา
หมอใหญ่เมื่อกี้ลึกมากครับ
ตอนนี้ครับมันจะยิงโดนหรือเปล่าครับพี่น้อง
อยู่ลึกอยู่ลึก
โอ้ผิด
มองไม่เห็นเลย
วิ่งออกเห็นเลยพี่น้อง
โอ้นี่ขนาดผมเล็งต่ำกว่านะนี่ โอ้เล็งต่ำขนาดนี้ไม่โดนตัวเลย
โอ้วิ่งปิ้วเลย
โอ้โหโดนหิน ลูกดอกบิดเลย
เสียดายพี่น้องใช้สวยเลย
อยู่ลึกมากพี่น้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ปลากลางคืนอะไรนอนลึกเลย
โอเคเดี๋ยวลุ้นกันใหม่ครับ
เรามาพี่น้องอุ้ยสองตัวเอาตัวไหนดี มีสองตัว
เอาไหนก็ได้ให้จะได้นะ
ตัวเล็กอยู่ไหนเอาตัวใหญ่ก่อนไปแล้วตัวใหญ่ไปแล้ว
โอ้ยไม่ได้สักอันแล้วหนีแล้วห้า ห้า
ไม่รู้โดนหรือเปล่า
โอ้ยโดนไหมโดนไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยทำไมนิ่งจังโอ้ยโดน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 
โอ้โดนแต่อยู่ในไม้
น้องโดนครับโอ้โหเมื่อกี้สองแต้ม มันอยู่ใกล้กัน ได้แค่แดนหนึ่ง ติดกิ่งไม้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยปลาแทงมือ โอ้โอ้หลุดได้อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
อย่าดูด้วยอย่าดูจับไว้ดีๆนะครับพรานครับ
ปลาแทง
โอ้โห
ปลาอยู่ในน้ำพี่น้องก็จับยาก
ติดกิ่งไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นหนึ่งไม่เห็นเหมือนกันอ้าวสวยงามอยู่
นี่ ได้ตัวอยู่นะ
สวยงามอยู่สวยงามอยู่พี่น้องดูครับ
โอ้มันแทงมือฉันเลือดเลย
สวยสวยสวยพี่น้องดู
เกือบผิดพี่น้องเอ้ย ว่ายหนีไปก่อนดีแล้วตามทัน มีรอยหนูด้วยพี่น้อง
จริงไหม
มีรอยหนูเคยวิ่งหากินอยู่ข้างน้ำวันนี้เรามายิงในป่าพี่น้องป่าจริงๆครับ
ป่าจริงครับดูครับ ป่าเลยอะครับป่าอะไรไม่รู้
พอดี มาหาทางหนูครับก็เลยมาเจอ บ่อเก่าๆร้างๆนี่แหละครับไม่รู้บ่อใครแหละแต่ดูไป ไม่ค่อยมีใครมาเดินครับก็เลยลองดู ดันมาเจอตัวพี่น้องเป้าหมายคืออยากเห็นปลาช่อนแต่ปลานิลเยอะมากวันนี้
ยังไม่เจอปลาช่อนนะครับเจอปลานิล
ยังเลย เห็นตัววิ่งออกไป
แต่ไซส์สวยครับปลานิลไซส์สวยครับไม่ คือกำลังกินนะครับปลาธรรมชาติขนาดนี้นี่ผมโอเคแล้ว
ว้ายสามแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย
ดูครับพี่น้อง
คุ้มอยู่ครับ
แต้มครับอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง โดนไหม
โดนหรือเปล่าไม่รู้ แต่โดนตำแหน่งมันเอ้าไปไหนละปลา เอ้าไม่ได้พี่น้อง
อ้าวยิงผิดพี่น้อง
นี่ มีคนใส่เบ็ดอยู่ครับ
เดี๋ยวดูร่องรอยเบ็ดเข้าไป
โอ้ยตายแล้วผมยิงผิด
อ๋อพี่น้อง
โอ้ลูกดอกวี่เลยวิทย์โดนหิน ยิงแล้วได้แล้วทีนี้
ไม่มีที่ฝนนะ
นี่แต่หินรับมีดไม่ได้เอามา
โอ้โหเป็นเบ็ดอะไรไม่รู้พี่น้องดูครับ เก่าแล้วนานแล้วแหละตั้งแต่หน้าฝนแล้วมั้ง แต่ก็ถือว่า
ใบนายโจรให้มุกกระตรึบออก
โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ
อยู่ลึกเหมือนเดิม
โดนไหมโดนไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
โดนไหมพี่น้อง
นี่ทำไมนิ่งเลย
โอ้ยอย่าว่าผิดอีกเถอะ
เดี๋ยว
โอ้ยโดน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 
ไม่ทะลุไม่ทะลุ
โดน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 
ไม่ทะลุ ไม่ทะลุ ไม่ทะลุพี่น้องไม่ทะลุ อย่าดิ้นอย่าดิ้น
อุ้ยอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ
อย่าดิ้นอย่าดิ้นมันไม่ทะลุ
โอ้ทุ่มทุนมากครับพี่น้อง
อุ้ยหลุด
โอ้ย ยิงไม่ทะลุได้ไง
ติดอยู่แค่นี้ลูกดอกผมมันทื่อพี่น้องโดนหินเข้าอยู่แค่นี้เมื่อกี้
โอ้ยหลุดเห็นเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยตัวขนาดนี้เลยพี่น้องเมื่อกี้ ผมต้องไปหาหินมาถูลูกดอกผมแล้วเนี่ยหน้ามันบี้หมดเลย ดูลูกดอกผมดิอยากเอาตะปูมาทำ โอ้โดนหินไป2 ดอกพี่น้องจบเลยยิงปลาไม่เข้าเลย
ไม่มีอะไรฝนเลยตอนนี้
แย่เลยเอาเดี๋ยวฝืนยิงก่อนพี่น้องถ้าไม่มีเดี๋ยวไปหาเสาหลักกิโลถูเอา
โอเคครับโอ้เสียดาย อ๋อหมอลอยครับ
นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่อีกตัวหนึ่ง ไปไม่รู้ละ เอ้ยเสียดายอันนี้เอาตัวนี้ก่อนไปไหนแล้วล่ะ โอ้ไปไม่รอดแล้วโดนหัวอย่างนี้
โอ้เราจะใส่ยังไงอ่ะตัวนี้
ก็ยังว่า ปลาหมอกำลังใส่งามเลยพี่น้อง2 กับ 3 นิ้วครับพี่น้อง
ได้อยู่ได้อยู่โอ้ใส่สวย
ไซส์สวยจริง
เดี๋ยวเอาลองเดี๋ยวให้พราน
ปลาหมอแถวบ้านนี่ ไซส์นี้ก็พอมีอยู่นะ
อันนี้รอยอะไรเนี่ย
ไหน น่าจะเป็นไก่เดินหรือนกเดิน
ไม่เดินเป็นทางอ่ะ
นกกวักอะ สมัยแต่ก่อน เมื่อ7 ปี 10 ปีที่แล้วก็ยังเป็นพรานนกอยู่พี่น้อง ทุกวันนี้
วันนี้มัน
มันสงวนครับก็เลย10
ผิดกฎหมายนะ
กว่าปีที่แล้วยังไม่เท่าไหร่พี่น้องทุกวันนี้กฎหมายคุ้มครองทุกอย่างครับเหลือแค่ปลานี่แหละปลาก็คุ้มครองแหละบางชนิดอีก
อีกสักหน่อยก็คุ้มครอง
ไงปลาหมอต่อไปก็ไม่แน่พี่น้องจะไม่ได้กินมาแล้วถ้าเขาคุ้มครองนะ
เสียดายยิงแล้วไม่อยู่หลายแต้มไม่งั้นได้ เยอะกว่านี้โอเคพี่น้อง
ไปเดี๋ยวเดินดูต่ออีกนิดนึง
ให้พราน ใส่
ลูกดอกก็ยังไม่สมบูรณ์หรอกพี่น้องเลยตู้ๆอยู่นี่
ลูกดอกก่อน ไป โอ้ยิงไกลไปหน่อยโดนโดน
ร้อย ไปแล้วครับหลุดหรือเปล่า โอ้ดีถ้าไม่หลุด
อุ้ยเมื่อกี้ผมเห็นในข้างหลังไอ้ตัวเนี้ยข้างหลังปลาหมอตัวเนี้ยมีอีกตัวหนึ่งแต่มันไปแล้ว
เอาละ
ใหญ่กว่านี้อีกพี่น้อง
ผมยิงตัวอะไรมา
แต่ เรายิงตัวแรกมันมีตัวหลัง
ใช่สวยจริงพี่น้องปลาหมอดู มีแต่3 นิ้วบวกเลยครับ
ไหน
ไม่ดูขนาดผมดิ
โอ้
มีแต่รุ่น3 นิ้วกูโดนใช่
ของแซ่บด้วยนี่ปลาหมอ
โอ้ยตอดมือครับพี่น้อง
ให้พรานใส่กัน
นี่ขนาดลูกดอกตู้ๆนะ ยังพอได้กินอยู่ แต่ไอตัวที่หลุดนั้นน่าจะยิงไปโดนหินพี่น้องแล้วมันกระแทกมันเลยไม่ทะลุ
โอ้แต่ปลาหมอใส่สวยจริงๆนะ
อย่าดิ้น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 นิ่งๆเลยนิ่งไว้ ก็พอได้ตัวอยู่นี่พี่น้อง
เติมสัก2 รอบเนาะ
ครับตอนนี้ต้องไปเดินหาเสาก่อน
ไม่แน่เหมือนกัน ใช่
หาเสารับลูกดอกก่อนเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรมาเลยว่าย
อุปกรณ์ใส่ยังไม่มีเลยพี่น้องดู ใส่กิ่งไม้
เป็นอุปกรณ์ที่โบราณขึ้นมา แก้ขัดพี่น้อง โอ้มันไม่ยอมมาปลาเขาทมเลย
หาอยู่หากินแบบง่ายๆครับพี่น้องแบบ ไม่ได้หาปลาใหญ่ปลาอะไรกับเขานี่แหละกินอย่างนี้เลยนี่เอาไปกินจริงๆนะนี่ หนึ่งมื้อได้สบายๆแล้วนี่แล้วดูปลาหมอของแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ตำน้ำพริก ไอ้หมอไอ้ด่างละอ่ะโอเคครับ
ย่างก็หอมดีนี่พี่น้องดูครับ เกือบได้หนึ่งมื้อแล้ว อ๋อไอช่อนพี่น้องดูครับ ช่อนน้อย ช่อนป๊อกๆหน่อย
ยิงไหม
โอ้ยอย่าไปทำกันนะอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ยิงโดนหรือเปล่าลึกมากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ลึกมาก โดนไหม
โดน
โดนโดนโดนพี่น้องโดน ดึงเชือกแล้วครับดึงเชือกแล้ว
ไม่รู้ทะลุหรือเปล่านะไอ้ที่กลัวกลัวไม่ทะลุ
ดึงแล้วครับดึงแล้ว
กลัวไม่ทะลุพี่น้อง
เออ
ว้ายทะลุไหม
ทะลุไหมทะลุไหม
ดูไม่ออกโอ้ทะลุอยู่
ทะลุทะลุทะลุ ทะลุทะลุ
ได้ตัวอยู่
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
ช่วงนี้ยิงปลาขอบน้ำพี่น้องเจอหินกลัวไม่ทะลุครับเดี๋ยวต้องใจเย็นเขาหน่อย
โอ้โห
นี่
ไซส์ก็ไม่เลวครับ
ไม่ได้ใหญ่โตหรอกแต่ก็เจอตัวเรื่อยๆอยู่พี่น้อง บางทีก็เจอยิงไม่ทันก็มีครับ คัดเฉพาะไอตัวที่ยิงทันมาให้ดูก่อน 4 นิ้วพี่น้องไม่ใหญ่ไม่โต ก็ได้กับข้าวอีกแหละ โอ๊ย นี่ครับพี่น้อง
พี่น้องโห ได้หลายแต้มแล้วครับ เดี๋ยวให้พราน
อุปกรณ์เราตลกมากครับวันนี้อุปกรณ์ใส่
ใส่ ก่อนเดี๋ยวยังหาไอ้ที่ฝนลูกดอกไม่ได้เลยตอนนี้ไม่มีความคมแล้วลูกดอก
เดินยิงไปก่อนแก้ขัดไปก่อน
โอเคครับพี่น้องไปลุยกันต่อ
โอ้โดน
โดนโดนพี่น้อง
รู้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแกโดนอยู่
ดินสนามขุนเนี่ย
โอ้ทะลุอยู่ มับเข้าให้พี่น้องครับ <laughs> ไม่ใหญ่ครับตัวนี้
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
แต่ก็ได้แต้มอยู่ อ๋อใส่เสยทะลักหมดเลย ได้เชือกด้วยพี่น้องเลย เดี๋ยวผมทำเชือกแป๊บนึง ลงเลยพี่น้องจะไปแล้วมันจะไปแล้ว โดนหรือเปล่าไปแล้วไปแล้วตัวไม่ใหญ่หรอก
โอ้ยดิ้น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 
ตัวไม่ใหญ่หรอกเอ้า
มีดิ้นมีดิ้น
ติดอะไรแล้วนะโอ้ ติดสาหร่าย ติดสาหร่ายพี่น้องติดสาหร่าย อ้าย
ใช้เท่ากันเลยพี่น้องดู
มีแต่เล็กกว่าด้วยซ้ำ มีแต่ตัวกระจิตติดน้องช่วงนี้ ดูมันตั้งใจพันมาก แกะยากสิอย่างนี้ โอ้ได้ลูกดอก เต็มกว่าจะเจอพี่น้องเอ้ยเดินกัน
ขาลากมา โอ้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โดนไหมอ๋อโดน ตัวน้อย
ตัวนิดเดียวพี่น้อง
ตัวน้อยมากเลยตัวนี้
ดูในน้ำใหญ่มากว่าขึ้นมาทำไมแค่นี้
โอ้โห
คิดว่าใหญ่
ตัวกระเป๋าเดียวเองพี่น้องเอ้ย
ดู ในน้ำตัวโตโต ก็ขึ้นมาโหมันจองงองจองกรอดเหลือเกิน อ่ะไม่เป็นไรพี่น้อง เราก็คิดว่าจะใหญ่ ยิงไปได้ด้วยสิ มี3ตัวครับ นิดหนึ่งอันนี้เล็กหน่อยอันนี้กลางเนี่ยตัวนั้นพอได้ อยู่ลึกอะไรพี่น้องก็ลึกมาก โดนหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เงียบเลย
โอ้ยยังอยู่นะ
เอ้าตายเลยตายเลย โอ้โอ้ตายเลยตัวนี้
เอาใส่อู้เลือด
โอ้ ยเลือดสะ ก็ไม่ใหญ่เหมือนเดิมเลยพี่น้องครับพี่น้อง
โอเคครับ
หลังจากที่เราเดินมาเป็น จำนวนหลายกิโลมากโอ้เดินผมเดินไกลมาก เดินกันไปเรื่อยเปื่อยพี่น้องลัดทุ่งนาบ้างออกป่าเดินเลาะเลียบข้างทางมาบ้างนะครับก็ พอได้แต้มอยู่พี่น้องนี่ครับผลงานของเรา นี่พี่น้อง ไม่ใหญ่มากพี่น้องตัวไม่ใหญ่มากแต่ก็ พอได้กับข้าวกันแหละครับเดี๋ยวต้องวางกระดิ่งก่อนนี่คือผลงานของเราครับ มีทั้งปลาหมอเยอะปลานิลพี่น้อง เยอะปลานิลมากเนี่ยไซส์นี่จะเยอะมากแต่ ปลาช่อนไม่เห็นเลยเห็นก็ยิงไม่ทัน นะครับเป็นปลาที่หายากไปเลยปลาช่อนนะครับแต่ปลาหมอในไซส์สวยมากพี่น้อง ปลาหมอก็รุ่น 2-3 นิ้วครับสวยมากวันนี้จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แต้มพอดี นะครับ
โอ้โห
วันนี้ได้10 แต้มพอดีก็พอได้กับข้าวไป
อ๋อในกับข้าวมื้อหนึ่ง
นะวันนี้เอาตัวนี้มาพี่น้องเอาไอ้ มือสอดมาครับทำเองใช้เองเหมือนเดิมครับก็พอได้กับข้าวครับปกติยิงกลางวันครับ เวลาไม่ค่อยมีพี่น้องก็เลย ต้องมาเดินยิงกันกลางคืนก่อนช่วงนี้ครับก็เลยพอได้ผลงานมาบ้าง นะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะฮะเพื่อจะมีแรงบันดาลใจในการทำช่องไม่ใช่ทำช่องสิเพื่อจะมีแรงบันดาลใจในการทำ คลิปต่อๆไปนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็ห่างหายจากการทำคลิป ก็หายไปนานสักพักหนึ่งแหละเพราะว่าติดธุระกันพี่น้องเพิ่งจะมีโอกาสได้มาเดิน ยิงกลางคืนครับพอดีขับรถผ่านมาไม่ใช่ขับรถผ่านเราขับรถหาหญ้าให้วัวก็เลยมาเห็นคลองก็เลยลองดูก็โอเคพี่น้องพอได้กับข้าวครับ ก็แต้มสวยๆกันอยู่นะครับก็ฝากติดตามกันพี่น้องกดไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับเราแล้วไปดูคลิปหน้านะครับว่าเราจะพาท่านไปหาอะไรกันเราจะมีอะไรให้ตื่นเต้นกันอีกไหมวันนี้ก็พามาหาปลาพี่น้อง อยากจะพาไปหาหนูพี่น้องแต่แถวบ้านหาหนูยากมากก็เลยไม่รู้จะไปหาตรงไหนดี นะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่น้องถ้าเรามีคลิปต่อไปเราจะพาไปดูว่าเราจะไปหาอะไรกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะติดตามกันไปแล้วไปลุ้นด้วยกันว่าเราจะไปหาอะไรวันนี้จากลากันด้วยผลงานนี้นะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะ ก็พอได้กับข้าวพี่น้องวันนี้นะครับไปแล้วพี่น้อง กลับบ้านดีกว่ามืดแล้ว ไม่มืดแล้วดึกดื่นแล้วแหละ